ขออนุญาตคืนชีพแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าน้องอยู่ในถุงสุญญากาศนะเดี๋ยวเราจะแกะรุ่นที่นุ่ม 1,000 กรัมให้ดูนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวจะให้อากาศมันเข้าเนาะเขาจะซีนมาแบบสุญญากาศ จริงๆมันต้องใช้เวลาหน่อย
เออ
ตกให้น้องคืนชีพนิดนึงนะเพราะว่าน้องเวลาเขาแพ็คมาจากโรงงานเขาแพ็คมาแบบศูนย์ถุงสุญญากาศมาแบบแฟบๆแบบนี้นะทุกคนเขาแฟบๆมาศูนย์แบบนี้แกทุกอันเลยเหรอ
แกะทุกอันเลย
อ่ะอันนี้
พันเนาะ
หนา 1,000 กรัมอ่ะ 1,200 กรัมเดี๋ยวมาคืนชีพน้องกันนะจ๊ะ ไปละ ทางโรงงานจะส่งแบบสุญญากาศนะคะ
เออ อุ้ยฟูเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ 1,200 กรัมอันนี้แหละ
ที่เขาบอกว่าโรงแรมใช้ใช่ปะ
แต่สำหรับเราเราชอบแบบนี้
ใช่ใช่สำหรับเราเราชอบแบบนี้
สำหรับเราเราชอบแบบนี้
อันนี้ กลางแล้วกันเนาะเป็นขนาดกลาง
อ่ะใช่นี้ขนาดกลาง
นี่ขนาดแบบไม่ฟู
อ่ะเรามาดูขนาดแบบนุ่มนุ่มสุด นุ่มสุดเลย อันนี้จะเป็นขนาดนุ่มที่สุด 1,500 กรัม
ไม่ใช่1,500 บาทนะ <laughs> ไม่ใช่เด้อ
1,500 กรัม แป๊บหนึ่ง
คืนชีพน้องค่ะ
คือชีพน้องแป๊บหนึ่งโอ้โห
ตบน้องหน่อยค่ะ
มาละ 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 มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้โห
ใช่ 1,500 กรัมหนัก ราคา flash sale ตอนนี้นะราคา flash sale ตอนนี้นะ 1,000 กรัมใบนั้นค่ะราคา333 บาท 1,200 กรัมตอนนี้ราคา flash sale 405 บาท 1,500 กรัมตอนนี้ราคา495 บาทอ่ะ
อืม
ราคาจะต่างกันประมาณนี้ฟูมากฟูกลางฟูน้อยแต่สำหรับเราเลือกฟูน้อย
ใช่ใช่เราฟูน้อยเนาะ
ประมาณนี้นะจ๊ะ
เออ
ฟูมากฟูกลางฟูน้อยนะคะ